ในที่สุดก็เดินทางมาถึง สถานีสรุปความรู้คำยืมภาษาอังกฤษในภาษาไทย สถานีสรุปความรู้คำยืมภาษาอังกฤษในภาษาไทย คำยืมจากภาษาอังกฤษนิยมมากในภาษาไทย เนื่องจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลที่ใช้กันทั่วโลก จึงมีการหลั่งไหลของภาษาเข้ามาผ่านทางการศึกษา ธุรกิจ สื่อบันเทิง เทคโนโลยี และการแพทย์ ส่วนใหญ่คำยืมจากภาษาอังกฤษมักเป็นคำทับศัพท์ เช่น เค้ก โดนัท เต็นท์ กีตาร์ คอนเสิร์ต ช็อกโกแลต แอปเปิ้ล โซดา แต่ก็มีคำทับศัพท์ที่ใช้คำไทยแทนได้ หรือที่เรียกกันว่า ศัพท์บัญญัติ เช่น คำว่า สแตมป์ คำไทยคือ ตราไปรษณียากร ทิชชู่ คำไทยคือ กระดาษชำระ ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับบุคคล สถานที่ และเวลาด้วยนะคะ สรุปลักษณะคำที่มาจากภาษาอังกฤษในภาษาไทย คือ เป็นคำหลายพยางค์ที่ไทยนำภาษาอังกฤษมาใช้โดยไม่คำนึงถึงหน้าที่และชนิด พยายามปรับเสียงพยัญชนะต้นและพยัญชนะท้ายให้เหมาะสมกับระบบเสียงในภาษาไทย คำยืมภาษาอังกฤษมักมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกลางคำและท้ายคำกำกับไม่ให้พยัญชนะออกเสียง กรณีที่ใช้ภาษาไม่เป็นทางการ ไทยก็มักจะนิยมตัดหรือย่อคำให้สั้นลง สะดวกต่อการอ่านออกเสียง เช่นคำว่า กิโลกรัม เป็น กิโล เทเลวิชัน ย่อเป็น ทีวี และอิทธิพลของภาษาอังกฤษก็ทำให้ภาษาไทยมีเสียงพยัญชนะควบกล้ำเพิ่มมากขึ้น ได้แก่ ทร บร บล ฟร ฟล ดร เช่นคำว่า draft ทรานซิสเตอร์ และยังมีเสียงพยัญชนะท้ายเกิดเป็นเสียงใหม่ ฟ ล ต ช ส ส เช่นคำว่า ออฟฟิศ เทนนิส ข้อแตกต่างระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาไทย ข้อที่หนึ่ง ตระกูล ภาษาอังกฤษอยู่ในตระกูลอินโดยูโรเปียน ส่วนภาษาไทยอยู่ในตระกูลไทยกะได สอง การเปลี่ยนแปลงรูปคำ ภาษาอังกฤษจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปคำ เช่นคำว่า eat เป็น ate go เป็น went ส่วนภาษาไทยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปคำ สาม วรรณยุกต์ ภาษาอังกฤษไม่มีวรรณยุกต์ แต่มีโทนเสียงหนักและโทนเสียงเบา ใช้บอกความหมาย ภาษาไทยมีวรรณยุกต์ สี่รูป ห้าเสียง สี่ คำขยาย ภาษาอังกฤษจะนำคำขยายไว้ด้านหน้า ส่วนภาษาไทยจะนำคำขยายไว้ด้านหลัง ห้า เติมคำหน้าและเติมท้ายคำ ภาษาอังกฤษจะมีการเติมคำหน้าและท้ายคำ เช่นคำว่า dive เป็น diver ส่วนภาษาไทยจะไม่มีการเติมหน้าคำและท้ายคำ แต่ไทยจะเพิ่มคำและสร้างคำโดยนำคำสองคำขึ้นไปมารวมกัน จะเห็นได้ว่าภาษาอังกฤษมีอิทธิพลมากในไทย ที่จะเห็นได้จากการใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษจำนวนมาก โดยเฉพาะศัพท์กีฬา การแพทย์ ที่ไทยได้รับจากต่างประเทศ หรือคำที่บัญญัติขึ้นมาแทน พบในศัพท์การเมือง ภูมิศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตาม อิทธิพลของภาษาอังกฤษก็ส่งผลให้ไทยเรามีภาษาไทยเพิ่มใช้มากยิ่งขึ้น สะดวกต่อการติดต่อสื่อสารอีกด้วย หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ครูออนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ